9 วิธีการตัดสินใจ พูดถึงหลักการในการตัดสินใจนะครับกับ 9 วิธีในการตัดสินใจ เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ เพราะว่าในปัจจุบันเราคงเจอการที่ต้องตัดสินใจอะไรหลายอย่าง หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Decision Making นะครับ เราจะตัดสินใจยังไง เวลาเราเจอเรื่องต่างๆนะ มันก็บางครั้งก็เป็นเรื่องยากเหมือนกัน หรือบางคนเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าจะไปขวาหรือซ้ายดีนะครับ แล้วก็ลังเลมาก จริงๆแล้วมันก็มีหลักการในการที่จะตัดสินใจได้นะครับ เพราะว่าในภาวะที่จะต้องตัดสินใจบ่อยๆ หรือเจอเหตุการณ์ที่มีความสำคัญที่ต้องตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์นะครับ ซึ่งในแต่ละงานที่เราจะต้องลำดับความสำคัญ มีการวางแผน มีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนทรัพยากรให้เกิดผลลัพธ์ได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการที่ตัดสินใจจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญว่าเราจะเลือกซื้อเลือกทำหรือ จะทำอะไรก็ตามทีนะ เพราะฉะนั้นกระบวนการตัดสินใจจึงมีผล ที่จะส่งผลกับการตัดสินใจนั้นๆนั่นเอง แล้วเราจะมีหลักการในการตัดสินใจยังไงครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึง 9 วิธีในการตัดสินใจนะ ข้อแรกเลยครับ ก่อนจะตัดสินใจหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะว่าเราได้ข้อมูลมาเพียงพอสำหรับการตัดสินใจแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเราได้ข้อมูลยังไม่เพียงพอเลย แล้วก็จะมาเร่งรัดให้เราตัดสินใจ เช่น เราจะซื้อของอย่างนี้เราก็ต้องรู้ ราคานะครับ รู้จำนวนนะว่าซื้อเท่านี้ราคาซื้อ10ชิ้นราคาเท่าไหร่ 20 ชิ้นราคาเท่าไหร่ต้องรู้ครบถ้วนจนถึงว่าจะส่งมอบเมื่อไหร่ด้วยถ้าซื้อเยอะๆแบบนี้นะครับ จริงๆข้อมูลก็ดูว่าข้อมูลมันเพียงพอที่เราจะตัดสินใจแล้วหรือเปล่า เพราะว่าสมมุติเราจะซื้อสินค้า100ชิ้นให้ได้ภายใน1เดือนนี้ราคา10บาทแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปคุยแล้วเราลืมไปว่าจะต้องส่งของให้ได้ภายในเดือนนี้แบบนี้ แล้วเราไปตัดสินใจซื้อเขาเราไม่ได้ตกลงเรื่องของเวลาการจัดส่งก็จะส่งผลเสียนะ กลายเป็นไม่ทันภายในเดือนนี้อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่มีข้อมูลเพียงพอจึงมีความสำคัญในการตัดสินใจเพื่อที่จะเอามาเป็นเหตุและผลในการที่จะตัดสินใจได้นั่นเองนะครับ ข้อ2 ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยโดยปกติถ้าเพียงพอหรือไม่เพียงพอมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน เพราะว่าความน่าเชื่อถือนั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้ข้อมูลมาเนี่ยไม่มีความน่าเชื่อถือที่ดีพอแล้ว ก็จะทำให้เราอาจจะตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ เพราะว่าข้อมูลบางข้อมูลเป็นข้อมูลลวง ข้อมูลจริงนะ เพราะฉะนั้นแล้วการตัดสินใจก็ต้องได้ข้อมูลที่เพียงพอแล้วก็น่าเชื่อถือด้วย เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้นั่นเอง ถึงจะสามารถที่จะ นำไปสู่การตัดสินใจได้ดีนั่นเองครับ ข้อ 3 ครับ แต่ถ้าเกิดข้อมูลที่ได้มายังไม่เพียงพอ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือน้อย เราก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมโดยการรีบเร่งนะครับ เพื่อให้ทำทันกับการตัดสินใจในช่วงระยะเวลาอันสั้น หรือถ้าเกิดข้อมูลไม่เพียงพอดูยังไม่น่าเชื่อถือ เราก็ต้องชะลอการตัดสินใจไปก่อน เพื่อที่จะหาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และมีประโยชน์มาประกอบในการตัดสินใจ เพื่อให้การตัดสินใจนั้นให้ผลที่แม่นยำและไม่เสียผลประโยชน์กับตัวเรานั่นเองละครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อ 4 การตัดสินใจนั้นต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแล้วถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเขาได้เปรียบเขาจะพยายามปิดนะครับ เขาจะพยายามปิดการขาย สมมุติเขาขายของเราเขาจะพยายามเร่งให้เราปิดโดยการเร่งโปรโมชั่นต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนให้ดีนะครับ เพราะโดยปกติแล้วถ้าสมมุติเราซื้ออะไรเขาลบเราให้เราซื้อหรือตัดสินใจด่วนๆเนี่ย เราก็ต้องมองหาแล้วก็คิดให้ละเอียดรอบคอบก่อนที่จะทำการตัดสินใจนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาเร่งรัดเพื่อให้เราตัดสินใจเร็วๆเนี่ย ก็ต้องลองคิดดีๆมากขึ้นนั่นเอง ยิ่งเร่งยิ่งต้องพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการตัดสินใจที่ดีไม่ได้หมายถึงตัดสินใจแบบชับเลยนะ เราต้องตัดสินใจแบบละเอียดถี่ถ้วนมีเหตุและผลด้วยนั่นเองครับ ก็คือช้าๆหน่อยนะครับ ก็จะดี 5 ครับ ก็ต้องดูด้วยว่าการตัดสินใจนั้นมีอคติหรือว่ามีอะไรมาเกี่ยวข้องไหมที่ไม่เป็นกลางนะ สมมุติว่าเราจะตัดสินใจซื้อสินค้าจากนาย A และนาย B แต่ว่านาย A เป็นเพื่อนสนิทกับเราทำให้เราเลือกที่จะเลือกนาย A แบบนี้เขาเรียกว่ามีผลประโยชน์แอบแฝงหรือเป็นความสัมพันธ์แอบแฝง ซึ่งอาจจะได้ผลที่สินค้าที่อาจจะไม่ได้ดีและถูกที่สุด หรือว่าดีที่สุดในการ เจรจาครั้งนี้ในการตัดสินใจครั้งนี้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องดูว่าตัวเองนั้นมีอคติหรือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียอย่างไรนะ ต้องทำให้เป็นกลางถึงจะทำให้การตัดสินใจนั้นนะดีที่สุดนั่นเอง นี่คือเป็นวิธีการตัดสินใจแบบง่ายๆนั่นเองนะครับ ข้อที่ 6 ครับ ข้อที่ 6 ก็คือ อย่ารีบเร่งในการตัดสินใจ คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะ อย่าด่วนในการตัดสินใจ การรีบร้อน รีบเร่ง หรือตื่นตระหนกตกใจ เพื่อที่จะตัดสินใจอย่างเร่งรีบนั้นเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะเลย เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการที่ดีก็คือเราจะต้องพิจารณาเหตุและผลอย่างละเอียดถี่ถ้วน ถ้าเป็นเรื่องเอกสารก็ต้องอ่านให้เข้าใจนะครับ ให้ครบทุกหน้าทุกบรรทัด เพื่อที่จะ ให้การตัดสินใจนั้นบังเกิดผลที่ดีที่สุด แล้วก็เข้าใจในกระบวนการที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าด่วนตัดสินใจก็เป็นอีกข้อหนึ่งครับ ข้อ 7 การเจรจาอะไรก็ตามหรือการตัดสินใจอะไรก็ตามนะครับ ก็อาจจะมี say yes say no แต่ว่า say yes say no ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องเป็นการตัดสินใจที่ทำให้เกิด win-win solution ก็คือคนที่เราเจรจาด้วยได้ประโยชน์ เราก็ได้ประโยชน์ด้วยแบบนี้นะ หรือปฏิเสธเขาก็ต้องได้ประโยชน์อะไรบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราปฏิเสธเราก็อาจจะเปิดช่องทางในการที่จะทำให้เขาสามารถที่จะ มาร่วมงานกับเราอีกเลยการสร้างความประทับใจให้กับคนที่เราติดต่อแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะตัดสินใจที่ดีผลของการตัดสินใจนั้นต้องนำไปสู่การ win-win solution หรือทั้งคู่ได้ผลประโยชน์ถึงจะเป็นการดีที่สุดนะครับ ก็ต้องลองพิจารณาเหตุและผลว่าคนที่เราดีลด้วยเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์อะไร แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไร อะไรคือ solution หรือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในการที่จะตัดสินใจครั้งนี้นั่นเอง ต่อมาข้อ 8 ครับ ข้อ 8 เวลาเราจะตัดสินใจเราก็ควรจะ list ออกมาว่าข้อดีข้อเสียวิเคราะห์ ข้อ 8 ก็คือบอกว่าให้คุณทำการวิเคราะห์ solution ทุกทางที่เป็นไปได้นั่นเองครับ อาจจะมีทาง 1 ทาง 2 ทาง 3 ทาง 4 ทาง 5 ทาง 6 ทาง 7 ทาง 8 ทาง 9 ทาง 10 นะครับ อาจจะมีทั้งหมด 10 solution แต่ว่าก็ดูว่าในแต่ละทางเนี่ยให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างในแง่ของเงินเท่าไหร่ ในแง่ของเวลาเท่าไหร่นะครับ หรือในแง่ที่ไม่สามารถที่จะวัดค่าเป็นตัวเลขได้เท่าไหร่ ความมีชื่อเสียงต่างๆนะก็ต้องพิจารณากันในหลาย ๆ มิติ เพื่อที่ทำให้เราเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดในการตัดสินใจนั่นเอง ข้อนี้หมายถึงให้วิเคราะห์ออกมาให้ครบในทุก ๆ มิติ ตกลงกันในแต่ละมิติว่าทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะ possibility นะครับว่าทางไหน A ทาง 1 ทาง 2 ทาง 3 ทาง 4 ทาง 5 ทาง 6 มีทั้งหมดกี่ทาง แล้วทางไหนจะเป็นทางที่ดี เราวิเคราะห์ผลลัพธ์ออกมาในเชิงตัวเลข tangible และ intangible ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรือไม่ใช่ตัวเลขด้วยว่าผลประโยชน์ร่วมมันคืออะไร ผลประโยชน์ในเชิงมูลค่าที่วัดได้คืออะไรนะครับ คิดให้ละเอียดถี่ถ้วนออกมาทุกทางนะ แล้วจึงทำการตัดสินใจนี่จึงจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงวิธีสุดท้ายนะครับ 9 วิธีการตัดสินใจนะครับ ก็วิธีที่ 9 ก็คือว่าต้องวางแผนสำรองด้วยนะพูดง่ายๆมองข้ามช็อตไปอีก1ช็อตนะว่าถ้าเกิดเราเลือกเส้นทาง 1 แล้ว ถ้าเกิดเกิดเคสแบบว่า worst case ขึ้นมาแล้ว เราจะมีแผนสำรองหรือแผน 2 รอรับกับปัญหานี้ได้อย่างไรนะ ตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ให้คิด proactive หรือมองไปข้างหน้าเกิน 1 ขั้น คืออาจจะมี 10 ทาง ถ้าเลือกทางที่ 5 แล้ว ถ้าทางที่ 5 fail เกิดผลในแง่ลบแล้ว เราจะมีแผนมาแก้ตรงนี้ได้อย่างไรแบบนี้ก็คือการตัดสินใจที่ดีนะครับ ก็คือมองด้วยว่าเราตัดสินใจเลือกทางนี้แล้ว ข้อมูลเพียงพอแล้วนะครับ วิเคราะห์อย่างละเอียดแล้ว ดูความเป็นไปได้แล้ว แล้วถ้าเกิดพลาดล่ะนะครับ จะมีวิธีในการที่จะ นำแผนสำรองมาใช้ได้อย่างไร เพื่อทำให้การทำงานหรือสิ่งที่กำลังทำนั้นสามารถเดินต่อไปได้อย่าง smooth และมีประสิทธิภาพได้นั่นเองครับ ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นการวางแผนฉุกเฉินหรือแผนสำรองในกรณีที่มีการตัดสินใจไม่ว่าจะเรื่องธุรกิจเรื่องสถานการณ์ต่างๆ อะไรก็ตามทีนะเพราะฉะนั้นแล้วต้องวางแผนมองอย่างละเอียดทุก ๆ ด้าน แล้วก็เลือกเสร็จแล้วต้องมีแผนสำรองด้วย ถ้าเกิดว่าวิธีที่เราเลือกนั้นมันไม่ได้ผลหรือเป็นผลเชิงลบ เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาหรือแผนสำรองนำมาใช้ได้อย่างไรนั่นเองนะครับ วันนี้ก็นำเรื่องราวที่น่าสนใจกับ 9 วิธีการตัดสินใจมาเล่าให้ฟังกันนะ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ติดอยู่ที่ Decision Making process นะครับ ก็คือกระบวนการตัดสินใจ เพราะบางทีมีเรื่องมาให้เลือกถึง 2-3 เรื่อง แล้วก็ตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะเลือกทางไหนดีนะ ก็เลยนำไปสู่การที่จะต้องลังเล แล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่มีประสิทธิภาพได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราลองนำหลักการทั้ง 9 วิธี 9 ข้อเนี่ยไปใช้ในการตัดสินใจนะครับ ก็เชื่อว่าจะทำให้การตัดสินใจนั้นดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวเชียวครับ วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ 9 วิธีการตัดสินใจ